ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึงนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสด ทุกคนเห็นรูปปกแล้วเนาะ วันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นจากแบรนด์ไทยที่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ปาล์มรู้สึกว่าของดีและถูกนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ sivannacolors นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ ไม่เคยสปอนเซอร์ช่องเรา แล้วเขาก็น่าจะไม่รู้จักช่องเราด้วยนะคะ อันนี้ซื้อเองนะคะ สิ่งที่จะมารีวิวในวันนี้ก็คือรองพื้นรุ่นใหม่ของเขาก็คืออันนี้เลยค่ะ อันนี้คือ sivannacolors Luminous Pure Perfect Flawless Foundation นั่นเองนะคะปาล์มซื้อมาด้วยกันเป็นสีเบอร์ 02 ซึ่งเขามีอยู่ 01 และ 02 ปาล์มดู 02 แล้วว่าก็ใช้ได้ แล้วก็ขาวปาล์มว่า โอเคเลย เพราะว่าปาล์มดูเบอร์ 01 แล้วมันเหมือนแบบขาวโพดๆขาวไปอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เขารหัสคือ HF 633 นะคะ เผื่อใครไป search ในแอปส้มแอปม่วง แล้วก็ วันหมดอายุก็คือ 28 เลย คือยาวไกลมากใช้ไปได้อีกยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้เขาไม่ได้มีเคลมอะไรบอกที่หน้ากล่องหรืออะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อนนะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่าหนึ่งนี้แหละ รูปทรงมันน่ารักดีนะคะ เราก็เลยสอยมา เขามี SPF ด้วยนะคะ 15 PA 3 บวก แล้วก็มีขนาด 30 ml ค่ะ คือเดี๋ยวปาล์มจะมาใช้คู่กับ Spatula ODBO ที่เรา ทำการรีวิวไปเมื่อคราวที่แล้วเนาะ คือจะบอกว่า 3-4 ครั้งแรกอะที่ได้ลองใช้ Spatula ใช้ไม่เป็น แต่พอไปเรื่อยๆ ไปดูคลิป YouTube คนเกาหลี คนไทยใช้แล้วแบบก็เริ่มใช้เป็น แล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้รองพื้นมันมีความบางมากๆเลย คือเหมาะสำหรับรองพื้นที่มันมีการปกปิดเยอะๆ แล้วคนใช้เนี่ยชอบความแบบมันแบบผิวสวยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันปกปิดไป ก็มาใช้ Spatula ในการช่วยนะคะ ส่วนตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะปกปิดแล้วก็เนื้อ matte ค่ะ ปั๊มก็เลยมาเลือกใช้ Spatula ด้วย เพราะว่ามันจะได้ความบางเบาขึ้นและเป็นผิวนะคะ เพราะว่าปั๊มเป็นคนผิวแห้งแล้วไม่ต้องการความแบบหนาตึบปกปิดเยอะนะคะ จะ ปั๊มมาครึ่งปั๊มพอค่ะ ไม่ได้หนึ่งปั๊มก็จะสีประมาณเนี้ย สีขาวอยู่นะ สีค่อนข้างที่จะมีความขาวอยู่เดี๋ยวเราใช้ Spatula ของ ODBO นะคะ ปาดน้องเขาไปปาดอย่างนี้นะคะ ปั๊มก็จะปาดมั่วๆแหละของปั๊มนะ แล้วก็พื้นผิวมันจะมีรอยกระชัดเจนมากเลยเห็นปะแล้วก็รอยคล้ำใต้ตาหนักหน่วงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วิธีของปาล์มคือก็ปาดอย่างนี้แหละ แต่ว่าปาล์มไม่ได้ปาดสวยเหมือนแบบปตบกเกาหลีหรือว่าคนอื่นที่เขาเชี่ยวชาญนะคะ ปาล์มแบบปาดแบบ ปัดไม่ค่อยเป็นอะแต่ว่าก็อยากใช้ซื้อมาแล้วอะไรเงี้ย คือตัว sivannacolors เนี่ยค่อนข้างจะแห้งไวนะ ฉันทำงานกับเขาไวๆมันใช้เป็น ฟองน้ำของโอลาผึเนาะ มินิโซที่ซื้อมานะคะ ชอบอันเล็กมากเลย อันใหญ่มันของเอลซ่ามันจะใหญ่ไปสำหรับปาล์มปาล์มรู้สึกว่าอันเล็กแบบนี้มันพอดีแล้วก็ใช้ ฟองน้ำค่อยๆ แดบๆๆๆๆทั่วหน้า สีเบอร์2ก็ยังมีความแบบขาวอยู่ ขาวเลยไม่ได้ขาวอยู่ขาวเลยขาวแบบ ขาวเลยแล้วก็เนี่ยเห็นว่าต้องแบบทำงานกับเขาไวนิดนึงเพราะว่าเขาแห้งไวนะคะ เมื่อกี้แค่แบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็พอเราใช้ spatula นะคะ รองพื้น sivannacolors ตัวนี้ก็จะเป็นผิวมากๆเลย ก็จะเพิ่มเนาะ ในส่วนตรงนี้ ไปอีกอะไรเงี้ยอยากได้ความบางแหละ แต่ว่าก็อยากได้การปกปิดด้วย ฉะนั้นก็คือ จะต้องค่อยๆเพิ่ม layer ไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวฝั่งขวามือมันจะลงแบบที่ใช้ฟองน้ำเลยไม่ใช้ spatula ให้ดูเนาะว่าถ้าใช้ spatula มันจะมีความบางเบาแค่ไหน แล้วก็จะเป็นยังไงบ้างแตกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่ได้เซียนการใช้ spatula นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันทำให้รองพื้นมันแบบมันดีขึ้นมันเหมือนผิวสวยมันบางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้สำหรับด้านที่ใช้ spatula นะคะ ก็ถือว่าเป็นการรีวิว spatula ไปด้วยนะคะ รีวิวอีกรอบอ่ะส่วนด้านขวามือก็จะใช้การ dab ลงไปเลยนะคะ รองพื้น sivanna เขาจะมีกลิ่นเฉพาะแหละ ใครที่ไม่ชอบกลิ่นเขาก็ต้องยอมอ่ะ เพราะเป็นกลิ่นที่ แบรนด์เขาน่าจะแบบเอาฉันเอากลิ่นนี้แหละในรองพื้นของฉันอะไรเงี้ยเป็น signature แบรนด์ตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ ด้านขวามือก็จะ ทำไมมันรู้สึกแบบฝั่งเนี้ยมันจะมีความเหมือนบางกว่าเนาะ แล้วก็จะไม่ฉ่ำเท่าฝั่งเนี้ย เพราะว่าฝั่งนี้เหมือนใช้ฟองน้ำแล้วมันจะมีความฉ่ำมากกว่า เธอรู้สึกไหมเธอรู้สึกไหมว่าฝั่งเนี้ยมันจะมีความฉ่ำมากกว่า รู้สึกเหมือนปาล์มไหมหรือยังไง บอกกันหน่อย แล้วก็ใครจะบอกน่ะพูดอยู่คนเดียวใครจะบอก แต่รู้สึกว่าฝั่งเนี้ยมันเป็นผิวมากกว่า ซึ่ง ก็ชอบทั้งสองฝั่ง ฝั่งเนี้ยไม่ได้เป็นผิวมากกว่า มันจะมีความเหมือนเล่นแสงมากกว่า เพราะอะไร สีเบอร์2ก็ค่อนข้างที่จะมีความขาวกว่าหน้าปาล์มไปสักประมาณ ครึ่งเฉดหรือว่า1เฉดเลยก็ว่าได้นะ นี่ขนาดเบอร์2นะ แล้วเขาก็มีแค่2เบอร์อะฉะนั้น สาวไทยต้องเป็นคนไทยเอ้ยเขาต้องเป็นคนขาวไหมคนผิวขาวเท่านั้นที่ จะสามารถใช้ได้ไหมผิวเข้มก็คือน่าจะไม่รอดอะ มันจะ work ไปเรื่อยๆเนาะรู้สึกว่าเป็นผิวดีจังเลย คือปาล์มลองใช้ตัวรองพื้น sivanna ไปแล้ว 2-3 ครั้ง แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งติดทนว่ะ กันน้ำกันเหงื่อสุดๆไปเลยทุกคนจริงๆ number one เลยตอนนี้นะคะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆมั้งเกือบบ่ายโมงเอาตีซะว่าบ่ายโมงก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะ ไปทำอย่างอื่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าปามีการอัดคลิปที่เคยใช้ไปเมื่อ 2-3 วันก่อนให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะลงต่อจากคลิปนี้แล้วก็จะมาสรุปอีกทีให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 4 นาทีนะคะ ก็ปาล์มก็ใช้รองพื้นของศิวนามาตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึงปัจจุบันตอนนี้นะคะ ไม่ได้ซับหน้าเลย อาจจะมีซับบ้างตรงที่ว่าไปเข้าครัวแล้วมีเหงื่อนะคะปาล์มให้ดูเลย เฮ้ยหน้าแม่งอยู่ดีมีสุขมากเลยแกทุกคน แม่งโคตรดีเลยมันจะมีความมันอะทีโซนนี่แหละ แล้วก็จมูกอาจจะมีความแบบมันๆหลุดๆบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเค ในส่วนอื่นถือว่าโอเคแกหัวเหม่งมากเลยตอนนี้ คือแบบส่วนอื่นคือดีมาก แล้วสีอะปาล์มว่ามันไม่ drop เลยอะคือแบบปกติมันจะต้องมีการ drop ตอนนี้แบบสีมันยังมีความขาวๆกอคอปาล์มอยู่อะนะคะ ก็ ถือว่าติดทนมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบความแบบกันน้ำดูเมฉันเปิดฝักบัวแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง ก็ เอาหน้าไปผ่านน้ำมา คือรู้สึกว่ามันเกาะเป็นแบบเม็ดเม็ดอะไม่ได้ลากเอาตัวรองพื้นออกนะ มันเกาะเป็นเม็ดเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ลอง ปาดปาดดู มันไม่หลุดติดออกมานะ มันเหมือนแบบ รองพื้นมันกันน้ำอยู่นะเธอทุกคนดูดิ เห็นปะ มันไม่หลุดติดออกมาค่ะ เฮ้ยโอเคเลย
ทุกคนตอนนี้เวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ เอาวิกออก <laughs> ก็วันนี้วันใส่แว่นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้เจ็บๆตานิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรองพื้นของ sivannacolors ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นไข่มุกตัวใหม่ของแบรนด์นั่นเองนะคะ มีขนาด 30 ml เบอร์ที่ผมใช้คือเบอร์ 02 นะคะ ซึ่งก็ยังจะขาวอยู่นะ ยังเห็นเนี่ยผ่านไปหลายชั่วโมงยังมีความขาว สิ่งหนึ่งที่ได้จาก sivannacolors เลยคือสีไม่ drop เลยเธอทุกคนคือ drop แต่ว่าน้อยมากๆ เหมือนไม่ drop เลย มันแบบดูดิ มันยังดูขาวอยู่นะคะ เสียใจจังเลยที่เขามีแค่ สีขาวโพดๆและสีขาวเท่านั้นนะคะ ไม่มีขาวเหลืองหรือว่าไม่มีขาวแบบอื่น หรือว่าไม่มีเข้มเลยนะคะ น่าเสียดายสำหรับคนที่อยากจะใช้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันชอบเนื้อมากเลยอ่ะ มันเป็นเนื้อที่แบบ โอเคมาก คือปาล์มใช้ spatula ด้วยอะค่ะ มันก็เลยทำให้มีความสัมผัสเวลาลงที่หน้ามันบางเบาค่ะ มันบางเบาแล้วมันเกลี่ยง่าย แต่ตัวนี้มันแห้งไวนะคะ มันแห้งไวฉะนั้นเราต้องทำงานกับเขาไวๆ คืออย่าแบบแต้ม 6 จุด 5 จุดอะไรเงี้ย แล้วค่อยๆเกลี่ยอะไรเงี้ย ขนาด spatula แบบ ปาดบางๆมันรู้สึกว่าในบางจังหวะก็อาจจะเกลี่ยง่ายฉะนั้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแห้งไวนะคะ ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะก็คือแบบมีความติดทนมากเลย กันน้ำกันเหงื่อได้เป็นอย่างดี ซึ่งรองพื้นศิวนาทุกรุ่นค่ะ กันน้ำกันเหงื่อเธอทำได้ไงแล้วก็เป็นราคาที่ถูกมากๆด้วยนะคะ เวลาเจอกับศิวนาเราเจอแบบ full coverage หรืออะไรที่ oil control แบบสุดๆ ซึ่งมันแบบไม่ได้ผิวฉันมันไม่ไหวนะแก มันไปถึงตอนนั้นไม่ได้ เพราะด้วยความที่เราเป็นคนผิวแห้งอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้พอใช้กับ spatula นะคะ ด้านซ้ายมือ หรือว่าใช้กับฟองน้ำด้านขวามือปั๊มก็รู้สึกว่ามันให้ความสัมผัสที่บางเบาอ่ะ เออบางเบาไม่หนักหน้า ไม่รู้สึกแบบฟูแบบที่เคยเป็นมา มันไม่ไหว มันหนักเกิน มัน matte เกินอะไรเงี้ย คือแบบอันนี้คือดีเลย ฉะนั้นคนที่ผิวแห้ง ผิวธรรมดา หรือผิวมันก็สามารถใช้ได้ เพราะว่ามันแบบกลางๆอ่ะ ไม่ matte ซะทีเดียว ไม่ glow ซะทีเดียวอยู่กลางๆ แล้วผิวโอเคมาก อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยผ่านไปหลายชั่วโมง แต่ว่าเนี้ยใส่แว่นนะคะ ก็จะแบบพวกขาแว่นเนี่ยมันหลุดนะคะ แต่ว่าปาล์มอะส่วนตัวปาล์มชอบเลยอ่ะรู้สึกว่าสีก็ดีนะ ถึงมันจะขาวไปกว่าหน้าและคอไปค่อนข้างที่จะแบบเฉดนึง แล้วก็ไม่ยอม drop แต่ปาล์มรู้สึกว่าฉันชอบหน้าบอกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้นะคะ และ packaging สวยงามปาล์มไม่รู้ว่าเขามี inspiration จากแบรนด์เกาหลีหรือว่าแบรนด์อะไรหรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่รู้อ่ะเราแบบไม่ค่อยเชี่ยวชาญแบรนด์แบบว่าเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปหรือเราจะเชี่ยวชาญแบรนด์ไทยกับแบรนด์จีน ซึ่งราคาถูกอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็โอเคแล้ว packaging น่ารักอะแกดูดิมันมีความน่ารักแบบแกไปวางแบบไว้บนชั้นก็ได้ เพราะว่ามันดูเป็นแบบอะไร เป็นของตั้งโชว์ได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆมันคือรองพื้นนะจ๊ะ ก็โดยรวมก็คือชอบแหละจ้ะทุกคน ก็คือแบบว่าก็ทุกคนก็ลองไปหาดูกันนะคะ ราคาถูกมาก ปาล์มซื้อมา 125 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีสิวนะคุณภาพเขาดีอยู่แล้วอ่ะแกเข้าใจปะคือ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังหนึ่งเลยนะ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวเหลืองหรือว่าเข้มนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีแค่สีเบอร์1และเบอร์2เป็นความขาวโพดๆและขาวธรรมดานะคะ2ตัวนี้ค่ะ บางเบาไม่เน้นการปกปิดค่ะ สบายผิวจะใช้กับ spatula ก็ได้ฝ่ามือก็ได้หรือว่าฟองน้ำก็ได้นะคะ ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อได้โอเคมากๆเป็นอย่างดีนะคะ จะใช้ในแบบว่า สงกรานต์ก็ได้อีกประมาณ3เดือนอะไรเงี้ยสงกรานต์อะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันดีแล้วก็ติดทนมากติดทนมากๆจริงๆแล้วก็หน้าไม่ drop อ่ะหน้าไม่ drop ฉะนั้น ก็จะไม่เหมาะสำหรับคนที่ผิวเข้ม แต่ว่าถ้าคนผิวเข้มมีพวกสีอ่ะที่แบบแบรนด์เคยเห็นของ The Face Shop ที่มันเขาจะเป็นแบบเม็ดสีที่เป็นความแบบเอาไว้ผสมกับรองพื้นเพื่อให้รองพื้นเป็นสีผิวเรา อย่างนั้นก็ได้นะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบรองพื้นเปลี่ยนสีแล้วก็ยังได้ เขาเรียกว่าอะไร formula finish หรืออะไรเนี่ย ในรองพื้นศิวนาที่มันยังแบบมีความเข้มข้นอยู่นะคะ ก็ลองดูกันละกันนะคะทุกคนก็เป็นแบรนด์ไทยที่ชื่นชอบอีกแบรนด์หนึ่งใช้ดีราคาถูกแล้วก็เหมาะสำหรับคนไทย อย่างเดียวที่ไม่เหมาะสำหรับคนไทยเลยคือสีผิว บางทีศิวนาเขาก็ทำสีแบบขาวและเหลืองไปเลยหรือแบบอันนี้ขาวโพดๆแล้วขาว คือเราก็ไม่เข้าใจตรรกะในการทำสีของแบรนด์ไทยสักเท่าไหร่อย่างแบบศิวนาคัลเลอร์ ODVO อย่างเงี้ยสีไม่เคยตรงกันเบอร์หนึ่งก็ขาวไปเลย หรือขาวชมพูก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ ไม่รู้แต่ของเขาถูกและดี โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ เราคิดว่าเราสรุปอะไรให้ ครอบคลุมแล้วแหละ ถ้าส่วนไหนยังไม่ครอบคลุมก็สามารถสอบถามกันมาได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้เหมือนแบบรีวิวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ คอมเมนต์มาให้ปาล์มเราจะส่งหัวใจสติ๊กเกอร์หรืออะไรก็ได้นะคะ ก็ใครยังไม่กด subscribe ช่องปาล์มเบอรี่ก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เครื่องสำอางนะคะ ถูกและดีราคาหลักสิบหลักร้อย จะเจอกันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์อาจจะมัดรวมรีวิว หรือว่าแต่งหน้าให้ดูนะคะ เป็น how to อะไรเงี้ย ส่วนอังคารพฤหัสเสาร์จะเป็นนิยายเสียงนะคะ ยูริจะเป็นหลักค่ะลองมาจะเป็นชายหญิงนะคะ แล้วก็มีวายบ้างแต่ว่ายังไม่ลงนะคะ ตอนนี้ลงยูริ ถ้าใครอยากสนใจคอนเทนต์ต่างๆในช่องก็สามารถติดตามกันได้นะคะ แล้วถ้าใครอยากจะอุปการะ <laughs> จะเรียกอุปการะได้ไหม donate ให้ปาล์มก็สามารถ donate เข้ามาได้เลยกดปุ่ม Super Thanks รายได้ตรงนั้นจะส่งตรงถึงปาล์มนะคะ ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ โอเค วันนี้เราไปก่อนแล้วค่ะทุกคน กลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย